สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาชมล้อ CE28 นะครับ ตัวนี้เป็นล้องานไทย Pro Max ขอบ 15 กว้าง 7 นะครับ Offset 28 บวกนะครับผมบวก 28 นะ บวก 28 คือล้อมันจะ มิติยกนิดนึงนะครับผมสีจะเป็นตัวสี เข้มนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลสีเข้มนะครับ ก้านจะอ่อนกว่าขอบนิดนึงนะครับ เป็นงานไทย Pro Max นะครับนี่ มิติก้านก็จะยกนิดนึงเห็นไหม Offset 28 ก้านจะยกนะครับ ถ้าใส่กับรถ ที่เป็นทั่วไปที่เราเห็นจะเป็น off 35 นะ แต่ off 28 เนี่ยจะล้นกว่า off 35 นิดนึงนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องนี้เลยนะครับ by Pro Max นะครับ นี่นะครับ Made in Thailand นะครับ เป็น TE เอ้ย เป็น CE 28 นะครับ รุ่นรหัส D นะครับ ก็ก้านยกอะครับ ขอบ 15 กว้าง 7 4รู100นะครับ Offset 28 นะครับ กันสั่นด้านหลังใช้เป็น 73 นะครับ สีจะเป็นรหัส Gold Sand SP นะครับ เป็นงาน Made in Thailand นะครับ สวยเลยนะครับ ตัวโมเดลสีเข้มนะครับ จะมี ตัวหนังสือด้านหลัง เป็นสติกเกอร์ด้านหลังด้วยนะครับนี่ บอกสเกลล้อนะครับ ด้านหลังของตัว Pro Max จริง ๆ ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันมืดใช่ไหมแต่มันจะโล่งนะครับ มันจะไม่มีอะไรโชว์เลย ตัวนี้เป็นล้อ casting นะครับ ไม่ใช่ล้อเบานะครับ แต่สเกลเนี่ยค่อนข้างเทียบแท้เลยนะกับงานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ดีกว่าไป มาดูล้อกันต่อที่ดุมก่อนเลยนะครับ ตรงดุมตรงนี้เป็นดุมหลอกนะครับ รูหลอกไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ตรงนี้เป็น4รู100นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีฝาปิดนะครับ ถ้าเราจะเลือกฝาปิดก็จะมีราคาบวกเพิ่มประมาณ 800 นะครับ แต่ถ้าไม่เอาฝาก็ ไม่เสียตังค์เพิ่มนะครับ ตัวก้านจะมีสติกเกอร์แปะมาให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มนะครับ ปั๊มของทางโรงงานมันเลยนะครับ นี่นะครับ เกือบรอบล้อนะครับ ตัวก้านมิติก็จะยก องศายกเนี่ยต้องมีประมาณ 10-20 องศาเลยครับ ในการองศายกของเขานะครับ มิติจะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นก้านเรียบนะครับ แล้วก็สีจะเป็นสี น้ำตาลไหมนะครับ โทนเข้ม จริงๆ ตัวจริงมันเข้มนะ เป็นสีน้ำตาลไหมโทนเข้มนะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบไดเข้มนะครับ ขอบจะเข้มกว่าก้านนะครับ ตัวจริงคือโคตรสวยนะครับ กับราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับผมตัวนี้ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่งนะครับ บอกเลยว่าสเกลถ้าเทียบแท้เนี่ยผมยกให้ Pro Max เลยนะครับ ทั้งสเกลและสีเนี่ย จบสุดแล้ว แต่ไม่ใช่ล้อเบานะครับ ตัวนี้ โอเค 12,500 กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 0945409999 สวัสดีครับ สวยจัดเลยดูดิ บ๊ายบาย Perfect.